รากฟันเทียมคืออะไร ยี่ห้อไหนดี ราคาแพงไหม มาหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับ หมอจอบนะครับ ทันตแพทย์เฉพาะทางด้านฟันปลอม กรณีที่สูญเสียฟันไปนะครับ การรักษาด้วยการทำรากเทียมก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ซึ่งรากเทียมเนี่ยถือว่าเป็นการทำฟันปลอมแบบติดแน่นชนิดหนึ่งนั่นเอง ข้อดีของรากฟันเทียมนะครับ เนื่องจากวัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นไทเทเนียมนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงทนต่อการบดเคี้ยวนะครับ แล้วก็มีความเข้ากันกับร่างกายของคนได้ดีครับ ปัจจุบันรากเทียมในท้องตลาดเนี่ยก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ก็แล้วแต่กรณีที่จะเลือกใช้ อย่างที่คลินิกทันตกรรมอัลปาก้าเองเนี่ยก็คือจะมีให้เลือกอยู่ทั้งฝั่งของยุโรปเช่นยี่ห้อ Straumann นะครับ หรือว่าทางฝั่งเอเชียก็อย่างเช่นยี่ห้อ Osstem นะครับสำหรับราคารากเทียมต่อซี่ในท้องตลาดนะครับก็จะอยู่ที่ตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงประมาณ ห้าหก หมื่นด้วยกันนะครับอย่างที่คลินิกทันตกรรมอัลปาก้าเองเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่น บาท เป็นราคาที่รวมครอบบนรากเทียมแล้วนะครับราคานี้สามารถแบ่งจ่ายได้ทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันนะครับทำให้แบ่งจ่ายได้สบายๆตลอดการรักษาในการรักษาด้วยรากฟันเทียมเนี่ยจะมีคุณหมอเฉพาะทางคอยดูแลทำให้รู้สึกว่ามั่นใจปลอดภัยหายห่วงได้เลยครับสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาเรื่องการทำฟันปลอมนะครับหรือว่ารากฟันเทียมเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้ทั้งเพจ ไลน์ แอดแล้วก็หน้าคลินิกทันตกรรมอัลปาก้าทั้งสองสาขาเลยนะครับ